วันนี้เรามาอัลลอฮ์ส่งเรามาเพื่ออิบาดะห์วะมาคอละกะตุนยินวันอินส์อิลลาลิยะบูดูนอัลลอฮ์บอกว่าฉันสร้างพวกท่านทั้งหลายมาเพื่ออิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ไม่ว่ามนุษย์หรือยิน แต่ไม่ใช่มาเพื่อ สนุกสนานมาเพื่อนั่นเพื่อนี่ บางคนบอกโอ้ยฉันเป็นตัวของฉันเองพูดผิดนะครับ พี่น้องเป็นตัวของตัวเองได้ไงอ่ะ ไม่ใช่ เราเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อให้มีพฤติกรรม เชกเช่นพฤติกรรมที่ islam ระบุเอาไว้ไม่ใช่มาเพื่อเป็นตัวของตัวเองอัดดุนยาซิยนุนมุมินวะยันนะตุนกาเฟร ดุนยาเนี่ยเป็นของคนไร้ศรัทธาให้เขา เขาจะเล่นดนตรีเขาจะเต้นเขาจะซีนาเขาจะเมานั่นคือดุนยาของเขา เป็นสวรรค์ของเขา วะซิยนุนมุมินแต่ว่าเป็นคุกตารางเป็นเรือนจำของเรา ผมถึงเสียใจทุกครั้งไงครับ ว่างานสุเหร่ามีดนตรี งานฮาลาลมีดนตรีงาน muslim มีดนตรีไม่ว่าจังหวัดไหนนะครับ ในขณะที่สมัยก่อนเนี่ยมันแทบจะไม่มีอยู่แล้วตอนนี้มันไปปลุกผีขึ้นมา ไม่ว่าอาจารย์ท่านไหนเขาจะจะเชียร์นะครับนั่นเรื่องเขาเรื่องมนุษย์นะแต่ islam ไม่อนุญาต เราไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อการนี้ มีมีคนหนึ่งพี่น้องส่งมาให้ดูเขาไปเตือนหมากำลังเต้นทั้งมุสลิมามุสลิมินเต้นกันอย่างเมามัน เขาเขียนเอาไว้นะแล้วก็เขาบอกว่าอันนี้เพลงฮารอมนะ เจ้าของเพจบอกว่าเอ้าเอ็งมาเขาใช้ภาษาหยาบนะ เอาว่าเอ็งมายุ่งเรื่องอะไร ก็ก็ ผ่านไปสิ เออมันเรื่องของใครเรื่องของมันเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เรื่องของเราคือเรื่องเตือนท่าน ส่วนท่านไม่เปลี่ยนก็ไม่นั่นระหว่างท่านกับอัลลอฮ์ไม่เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยวกับฉันถูกไหม แต่เราหน้าที่เตือน แต่อย่าเป็นพูดแบบนี้นบีตำหนิคนที่ยังไงครับคนที่ไปเตือนคนอื่นแล้วคนถูกเตือนแล้วบอกว่าอ๋อแกดีแล้วเหรอ นี่อัลลอฮ์ตำหนิคนประเภทนี้นะครับ อ่านั่นหน้าที่เราจบแล้ว แต่เพราะอะไรเพราะเราไม่เคยเปลี่ยนอะไรเลย วันนี้เราเหมือนประชาชาติอื่นหมดเลย เขาเป็นตุ๊ดเราตุ๊ดด้วยเขาเป็นทอมเราเป็นทอมด้วยเขาเล่นดนตรีเราดนตรีด้วย เขาเสพยาเสพติดเราเสพยาเสพติดด้วยเราเหมือนเขาทุกอย่าง จนกระทั่งเราสามีภรรยาทำคอนเทนต์ร่วมกันใน Facebook เห็นปะนบีบอกว่าอัดไดยูสคนที่เป็นไดยูสเนี่ยอัลลอฮ์จะไม่มองหน้าเขาในวันกิยามะห์ ใครอะไดยูสคือสามีที่ไม่หวงภรรยา ให้ภรรยาเปิดหน้าเขาเรียกนะโชว์ความสวย โชว์รูปร่าง บางคนก็เต้นในตอตอ แต่สามีไม่ว่าเลยเลย เนี่ยคือไดยูสนบีบอก สามประการที่อัลลอฮ์จะไม่มองหน้าเขาในวันกิยามะห์ถ้าพี่น้องคิดว่าการที่พี่น้องไม่ถูกอัลลอฮ์มองหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีก็ทำต่อ หนึ่งคนที่เนรคุณพ่อแม่สอง มุรัจญิลาตผู้ผู้หญิงแต่งตัวเป็นผู้ชาย ไปเลียนแบบผู้ชายในสังคมเราเยอะ ออก Facebook ด้วย แปลกนะ ผมนี่มีความ ความรู้สึกคือผมโทษตัวเองว่าผมอาจจะเดาว่าน้อยไปหน่อย ผู้ชายตื่นเช้ามาโอ้วันนี้จะหาผู้ชายที่ไหนกินนึกภาพไหม ตัวเองเนี่ยเป็นผู้ชายแต่เป็น แอล จี บี ที คิว แล้วมาประกาศว่าเออฉันจะไปออกเดทกับผู้ชายคนนั้นคนนี้ นี่นะประชาชาติมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะเราห่างจากศาสนานะครับ เราไม่สนใจศาสนาเลยนะวันนี้ เราเอาอย่างเดียวทำคอนเทนต์ ทำสิ่งฮารอมเพื่อให้ได้สตังมาของโลกดุนยา แต่เราไม่สนใจเลยว่า islam ว่ายังไง นี่สำคัญที่สุดนะพี่น้อง เราทุกคนเนี่ยจะต้องตายแล้วไปยืนต่อหน้าอัลลอฮ์ พี่น้องจะยืนต่อหน้าอัลลอฮ์ยังไงอ่ะ วันนี้เรานั่งกันเป็นญะมาอะห์ได้ถูกไหม แต่วันนั้นเราคนเดียวนะครับ ต้องถูกสอบนะที่อัลลอฮ์ เรายืนคนเดียวไม่มีญาติไม่มีพี่น้องไม่มีใครช่วยนอกจากอามาลูนาการงานของเราเท่านั้นที่จะช่วย เราก็หลงอยู่กับดุนยาอย่างโงหัวไม่ขึ้นใครไปเตือนก็ไม่ได้ สมัยก่อนเนี่ยเขาฝังลูกสาว ได้ลูกสาวมานะเขาฝังสองวิธีนะครับหนึ่ง พอคลอดมาเป็นลูกสาวเขาพาไปฝังเลย สองเขาเลี้ยงให้โตประมาณสิบขวบ ประมาณสิบขวบแล้วก็จูงลูก แล้วก็ให้คนไปขุดหลุมไว้ก่อนแล้วก็จูงลูกสาวไปยืนที่ปากหลุมแล้วก็ผลักลงไปแล้วก็กบ ใช่ครับนี่คือ สมัยยาฮิลียะห์ก่อนที่นบีจะประกาศศาสนา แต่วันนี้เราฝังลูกสาวของเราครับ ให้ลูกสาวไปเล่นละครไปเล่นหนังไง ให้ลูกสาวไปเดินแบบบนเวทีให้ลูกสาวไปเต้นบนเวที ที่อาเกนบาเล็กเนี่ยนะ นี่เราฝังลูกสาวในยุคปัจจุบันแบบนี้ พี่น้องจะตอบยังไงอายะนี้ไปไหน ยาอายุฮลาซีนาอามานูกูอัมฟุสกุมวะอะฮลีกุมนารอ อายะนี้ไปไหนครับ โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงปกป้องตัวของสู่เจ้าและครอบครัวของสู่เจ้าให้พ้นจากไฟนรก อิหม่ามชาฟีบอกว่าถ้าผู้ชายไม่ละหมาดครบห้าเวลาอย่าแต่งงาน ทำไมอ่ะ ก็ตัวเขายังไม่พ้นจากไฟนรกเลยแล้วจะพาภรรยาแล้วก็ลูกให้พ้นจากไฟนรกได้ยังไง อิหม่ามชาฟีบอกเลยว่าถ้าใครเนี่ยยังละหมาดไม่ครบห้าเวลาอย่าอย่าเพิ่งแต่งงาน เพราะตัวของท่านยังไม่พ้นจากไฟนรกเลยแล้วจะทำยังไงอ่ะที่จะดึงภรรยาแล้วก็ลูกผ่านไฟนรกได้ เราหลงลืมศาสนาไปเยอะครับพี่น้อง ฉะนั้นไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่เราศึกษา islam อัลกุรอานหะดีษเราจะไม่หลงเข้าใจนะ